สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็อยู่กับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำยำขนมจีนยำแบบมั่วๆนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไป เพราะว่าเราเพิ่งจะได้ขนมจีนมาเมื่อวานนี้เองค่ะ มาอยู่จะเดือนนึงละหาขนมจีน <laughs> พูดของความไม่นั่นของตัวเองนะคะ บอกหาขนมจีนหาไม่เจอนะคะ <laughs> เพิ่งจะได้มาเมื่อวานนี้ แต่ก็เราก็ไม่มีปลานะคะ เราจะมีแต่กุ้งสดนะคะ แล้วก็มีกุ้งสด มีถั่วฝักยาวแค่นี้นะคะ เราไปทำยำขนมจีนกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศที่นี่ก็ เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ซอยถั่วฝักยาวนะคะ ขนมจีนเราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้ว เราก็ต้องเปิดดูใหม่ว่าต้มประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ ศึกษาใหม่กันเลยนะคะ ศึกษากันใหม่เลยว่าจะเอายังไงกับชีวิต <laughs> ในการทำกับข้าวนะคะ อย่างกุ้งนี้เราก็ลวกไปแล้วนะคะ ลวกโดยใส่กับไอ้รากผักชีนะคะ เพราะว่าผักชีเราซื้อมา รู้สึกมันจะเริ่มจะเน่าแล้วนะคะ แล้วเราเอาผักชีมาใส่ นี่ก็ผักชีนะคะ เราก็จะมาทำขนมจีนกันนะคะ เราจะมาทำกันมาจีนเราก็ได้มาแล้ว ลวกไว้แล้ว เป็นคนชอบเส้นนะคะ เป็นคนชอบเส้นก็จะกินเส้นเยอะกว่าข้าวหน่อยนะคะ โอเคนะคะ มาทำยำขนมจีนแบบมั่วๆกันนะคะ มั่วได้มั่วไปสูตรใครสูตรมันนะคะ สิ่งที่เราจะใส่ก็มี เราได้พริกป่นมาจากเมืองไทยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ที่จะกินเป็นวันแรกนี่แหละ พริกป่นรู้สึกจะเผ็ดนะคะ แล้วเราก็ใส่ไม่เยอะเนาะ พริกป่นใส่ไปหน่อยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยนะคะ ผงนัวของเรานะคะ ผงนัว ใส่เข้าไปนิดหน่อยค่ะ ใส่เข้าไปนิดหน่อย ป้าสายเปรี้ยวไม่ค่อยชอบหวานนะคะ จะไม่ติดหวานเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ ทำอะไรก็อร่อย ดูสิ ใส่เข้าไปพอประมาณ โอเค น้ำลายไหลอีกแล้วค่ะ น้ำปลาอีกนิดนึง กะเอานะคะ เราไม่มีไอ้นั่นค่ะ เรากะเอาอย่างเดียวค่ะ ผงนัวเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นมะนาวกับมะเขือเทศนะคะ มะนาวกับมะเขือเทศใส่ลงไป คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ มันก็ต้องเปรี้ยวค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ จะอยู่ไหนก็ช่าง ขาดเปรี้ยวไม่ได้นะคะ อย่างอื่นอาหารฝรั่งกินได้หมดนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มา ชิมดูก่อน รสชาติจะเป็นยังไง เปรี้ยวอีกหน่อยนะคะ ยังไม่เปรี้ยวเลย มะนาวไม่น่าจะพอ ขอไปเอามะนาวอีกหน่อยนะคะ มะนาวใส่ไปอีกค่ะ เพราะความเปรี้ยวสะใจ แล้วก็รู้สึกจะไม่เผ็ดนะคะ ต้องใส่พริกอีกหน่อย ใส่พริกอีกหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ ถั่ว ลงไป สีสัน มันก็จะออกแดงๆหน่อยนะคะ สีโอ้น่ากินมากเลย ชิมก่อน จริงๆทำกับข้าวนี่ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ อะไรที่มันอร่อยเราก็ใส่ลงไปนะคะ เขาเรียกยำมั่วนะคะ เอาที่ตัวเองชอบใจนะคะ ขนมจีนใส่ลงไป โอ้โห ทำไปน้ำลายไหลไปนะคะ ทำไปน้ำลายไหลไป น่าอร่อยมากเลย โอ้โห เดี๋ยวปรุงรสก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู ดูหน้าตายำขนมจีนนะคะ เป็นยังไงมั่งน่าอร่อยไหมเอ่ย สุดยอดเลยใช่ไหมคะ ผักเราก็ไม่ค่อยมีนะคะ เราก็กินกับผักชีเลยนะคะ แล้วก็กินกับผักชีเลย ไปลองชิมกันนะคะ ว่าฝีมือคุณป้าสายเปรี้ยวเนี่ย ซึ่งปกติจะไม่ค่อยทำกับข้าวนะคะ แต่ถ้าทำเราก็คิดว่าตัวเองเป็นคนทำกับข้าวอร่อยนะคะ ทุกคน ไปชิมกันจ้า ขนมจีนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสิ นะอร่อยไหมเอ่ย มาลองชิมดู ยำมั่วนะคะยำขนมจีนแบบมั่วๆมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลเลยนะคะน้ำลายไหลเลย ชิมกุ้งก่อนนะคะ โอ้ไม่ถนัด อร่อยมากค่ะ แต่มันจะออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ เพราะคุณป้าสายเปรี้ยวชอบเปรี้ยวค่ะ อร่อยมาก เผ็ดนิดหน่อยค่ะ โอเคนะคะ ยำมั่วขนมจีนนะคะ มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป อร่อยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย